ถือมือถือได้ค่ะ หยิบมือถือมาอัดได้นะคะ แล้วก็ติดแฮชแท็กให้ด้วย คือตั้งแต่เกิดมาจนถึงการเป็นศิลปิน ก่อนที่จะอยากเป็นนักร้องก่อนที่จะอะไรเงี้ยความฝันคือแบบเฮ้ยศิลปินที่เราดูมาตลอดชีวิตเขามีอัลบั้มเราซื้ออัลบั้มของไม่ว่าจะเป็นต่างชาติเรนบิยอนเซ่หรือว่าศิลปินไทยพี่เบิร์ดทาทายังแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนความสำเร็จหนึ่งในชีวิต แล้วก็เลยปีที่แล้วก็เลยคุยกับพี่แม็กว่า ตั้งแต่ปลายปีว่าพี่ มันจะเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แม็กก็พูดบอกว่า อัลบั้มจะมีขึ้นได้ ต้องมีคนฟังต้องมีคนอยากได้ เอ็มก็เลยแบบพี่ ลองทำดู แล้วพอสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาด้วยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนเลยชีวิตหนึ่ง ปีหน้าอีก2 ปี 3 ปี เราอาจจะไปอยู่จุดไหนในชีวิตแล้วก็ไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าคือ มันอาจจะไม่ได้ทำอีกเลยก็ได้อีก 5 ปีต่อจากนี้เอ็มเลยบอกพี่มาว่าทำเถอะเอ็มอยากทำและที่ค่ายเขาก็ เห็นด้วยกับการที่จะเอาเพลงที่ทำมาแล้ว 3 เพลงบวกกับอีก 6 เพลงที่เราทำใหม่เนี่ยมารวมกันในอัลบั้มครั้งนี้ แล้วก็น่าอาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตเอ็มเลยก็ได้ค่ะ ก็เลยรวบรวมทุกอย่างในชีวิตอยู่ในหนังสือเล่มเล่มหนึ่ง ขนาดแม่เองยังแบบเห็นรูปแล้วแม่ยังตกใจเลยแบบเฮ้ยรูปนี้มาจากไหนคือมันเป็นรูปตั้งแต่เด็ก เติบโตขึ้นมาเติบโตขึ้นมา จนมีวันนี้ก็เลยอยากจะรู้สึกว่าเป็นของสิ่งหนึ่งที่เอ็มเองยังอยากเก็บเอาไว้ ก็อยากจะฝากทุกคนด้วยนะคะ pre-order ได้ตอนนี้ใน Twitter นะคะ แล้วก็สามารถติดแฮชแท็กกันได้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วย ก็คือใครที่เคยแบบว่าเราเคยรู้จักกันเราวันนี้เราเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เราอาจจะแยกกันไป 10 ปี 20 ปี เอ็มมีลูก 3 คนมีลูกแฝดไปแล้ว อ้าวหรือไม่พี่ก็มีลูกกันแล้วก็ได้อะใช่ปะแล้ววันหนึ่งหยิบ เปิดเกะออกมา เห็นอัลบั้ม So Bad ของคนคนหนึงก็ทำให้เราแบบนึกถึงกัน ก็ฝาก pre-order ด้วยค่ะ ฉะนั้นเล่มหนึ่งเนี่ยอาจจะเก็บไว้บนชั้นนี้ อีกเล่มหนึ่งเก็บไว้บนชั้นนี้ อีกเล่มหนึ่งเก็บไว้ในรถ เราจะได้เห็นกันทุกที่ อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะอ่ะไม่มีอะไรก็อยากจะแค่อยากจะเล่าความรู้สึกจริงๆว่า ปีหน้าถ้ามีโอกาสก็อยากจะจัดงาน เปิดตัวอัลบั้มให้กับทุกคนด้วย ไม่ใช่เป็นงานของเอมอยากจะให้เป็นงานของทุกคนได้มาฟังเพลงกัน งั้นก็อยากจะรอลุ้นแล้วกันนะสถานการณ์ปีหน้าจะได้ทำให้เราได้มาเจอกันในช่วงต้นต้นปีอาจจะปลายมกราหรือว่าต้นกุมภาดูอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือ pre-order ไปก่อนค่ะ แต่ว่าได้แน่นอนนะคะ มกราจัดส่งเดี๋ยวไปส่งถึงบ้านเลยค่ะ สำหรับใครที่สั่ง100 ชุด เดี๋ยวไปหาที่บ้านนะคะ ไปส่งให้ เดี๋ยวจะใส่ชุด so bad เดินไปเต้นหน้าบ้าน ไปเปิดคอนเสิร์ตเอะอะ เต้นเลยเต้นเลย ใครสั่งปุ๊บเดินเดินปุ๊บส่งหน้าบ้านนี้ไปนู่นปุ๊บสมุดปราการอะไรไปหมด โอเคมา ต่อกันดีกว่านี่ก็